มันสั่น อ่ะ
โอเคไหม
ไม่ปฏิเสธ
3 7
ขึ้นก่อนขึ้นก่อน
อ่ะขึ้นก่อน ไม่ถึงยกแขน สองข้าง ตอนนี้แต่เราไม่ผ่านกัน
ทีนี้ก็
แขนบ้าง
สวยๆครับ
ช่วยเราอีกรอบเอาสวยๆเลย เรือไม่ลงแล้วจะขึ้นตุ๊กตุ๊ก
ก้าวขามาเลยครับก้าวขาขึ้นก่อน
ขา
รถต้องคันใหญ่ด้วยต้องอ้ากว้างต้องคันใหญ่ นะ เฮ้ยหลายคน หลายคันเพราะว่านิยมรถตุ๊ก
สมน้ำหน้า สมน้ำ
เป็นนี่ไงเป็นภูมิปัญญาของคนไทยต้องช่วยกัน เผยแพร่ ขึ้นตุ๊กตุ๊กครับ สามล้อก็ได้ครับ ก้าวขา นั่งด้วย ยืนทำไมไม่เมื่อยเหรอนั่ง ตุ๊กตุ๊กเตี้ยด้วย พอดีเตี้ย โอ้ย เตี้ยเกินไปแล้ว รถตุ๊กตุ๊กพร้อม ป๋าเจ็ด รถตุ๊กตุ๊ก ไป ถึงสะพานก็ถึงสะพานชักตุกชักตุก
อ้าว
เหรอ
ทำสวยสู้อาจารย์ไม่ได้เลยยังไม่ได้
ชักกระตุกยังไง
ยาวมาเรื่อยๆระยะทีละคนน่ะ
อาจารย์ทำพร้อมกันทำพร้อมกัน
ทีละห้าคนอาจารย์ยศพลเขาบอกทีละห้าคนห้าคนแรกออกมา จะแดกออกมาห้าคนมาเร็ว
มาครับ ไปครับพุทธเบสเลยครับ3 คนครับนี่ครับพุทธเบสครับ
อาจารย์เลือกเอง
พุทธเบส ครับ พุทธเบส เพื่อนเขาอยากพุทธเบส มีแว่นด้วยจะดี
เตรียมพร้อมคุณดาเบ
พร้อมยังครับพุทธเบสครับ
ช่วยลองหน่อยค่ะช่วยลองที
รถตุ๊กตุ๊กพร้อม นะ
ขึ้นรถก่อนก้าวก่อน
อ๋อขึ้นรถก่อนครับ ก้าวขาขึ้นรถก่อนรถคันใหญ่เลยดูดิ คันใหญ่แล้วเตี้ยด้วย กุญแจด้วยเหรอ โอเค ข้างหลังขึ้นนี่ครับ ฮะผิดดอกเหรอ ถูกแล้วถูกแล้ว
ลวดลายนะลวดลายนะ
รถตุ๊กเตี้ยครับหนักครับ
พวกเราช่วยร้องนะ
รถตุ๊กตุ๊กพร้อม
3 4
3 4รถตุ๊กตุ๊กบรรทุกถ่านถึงสะพานสะพาน ถึงสะพาน สะพาน สะพานที่สะพานสูงสะพานแขวนเนี่ย
ให้ลูกพี่ผมทำดีอ่ะสามคนน่ะ สี่คนสี่คน
เขาเก่งเขาเก่งอ่ะลูกพี่พร้อมโอเคอ่ะ
รุ่นพี่ครับ ที่มาผมครับ
อ่ะ
อยู่มหาลัยก็ทำได้ครับ
สงสารน้องไปอยู่กับน้องก็เลยแหละน้องเขาตก
ขึ้นรถตุ๊กๆเลยครับ
อ่ะขึ้น
นั่งนั่งเลยครับ นั่งไม่นั่งผมนั่งเลย
อ่ะนั่งก่อน
สตาร์ทนะสตาร์ทเครื่อง รถตุ๊กๆพร้อม3 4
อ่ะละ
รถตุ๊กตุ๊ก บรรทุกถ่าน ถึงสะพานพอถึงสะพานช้างกระตุกตุ๊กตุ๊ก
โอเคค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์แจ็คกี้ยังไม่ออกเข้าค่ะลูกค่ะอาจารย์ขอบคุณอาจารย์แจ็คกี้นะ